นี่คือการติดแล้วครับนี่ครับ จุดมื้อเช้านี่ ถ้าเบิ่งควันสิติดแล้วนี่ ติดแท้ครับนี่ ว่าสิตรงเอาน้ำส้มบ่คันได้ตรงอยู่ <laughs> เบิ่งหม่องมันจุดไฟครับ เนี่ยหม่องจุดไฟครับ จุดข้างใน จุดข้างในมันก็ โอ้ บ่เห็นมันมืดเนาะ จุดไฟ พอจุดแล้วไฟก็ดูดเข้าไปข้างในแล้วครับ นี่คือติดแล้ว ควันกุบเลย พุ้นนะ ไหม้คืนนี้ มื้อนี้เบิดมื้อกับมื้อแลง มื้อเช้าก็ปิดได้แล้วนี่ ปิดไว้จัก 3 มื้อก็เปิดออก บ่ได้ให้เบิ่งตอนนั้น เรียงไม้ในเตา วิธีเฮ็ดในเตาบ่ได้ให้เบิ่ง แต่ก็สิรู้อยู่ดอกว่าทุกมื้อนี้คนเฮ็ดหลาย คนเฮ็ดหลายแล้วก็สิรู้อยู่แล้วว่า แม่นบ่เห็นก็ได้เนาะ ว่าข้างในเฮ็ดจั่งใดจั่งใด ผู้ มันบ่ยากดอกครับ ผู้ใดสิเฮ็ดก็ได้ ศึกษาในยูทูบหลายโพด หลายช่องโพด เขาเจ้าเฮ็ด ผู้เขาเจ้าเฮ็ดภายในให้เบิ่งก็มีอยู่ อันนี้บ่ได้เฮ็ดภายในให้เบิ่ง มาเบิ่งตอนจุดแล้วว่ามันติดแล้ว นี่จุดติดแล้ว ไฟมันดูดเข้าไปแล้ว คืออยู่นี่มันก็เบิดไฟแล้วอยู่นี่ มันก็สิเข้าไปติดทางในแล้ว นี่ควันกุบเมฆเลย คือติดแล้วนี่ ไปใกล้เตาไว้ เตาฮ้อนอย่างคักเลย ติดแล้ว ก็ไหม้คืนนี้ก็มื้อเช้าก็ปิด มาเบิ่งควันอีกเทื่อหนึ่งว่าควันมันบาง ควันมันบางใสก็คือเฮาปิด อันนี้คือบ่คันได้บางนี่ ควันบ่คันบางนี่ อย่างหลายเลย เฮาสังเกตเบิ่งง่ายดอก ควันมันสิบางใสๆ บางกว่านี้ อันนี้ควันมันขาวแบบขุ่น คือว่ามันกำลังเผาไหม้ข้างในอยู่
ปิดปากนี่
เบิ่งไปเรื่อย ตอนนี้ไปหามื้อแลงว่ามันจะเป็นจั่งใดครับ ถ้าควันเบิดก็คือปิดได้ เพราะว่าไม้มันบ่หลาย ไม้ในนี่ก็ได้อยู่ประมาณ 15 สอบไป ตีไป 15 สอบ เตาบ่ใหญ่ ทั้งเรียงไม้บ่ค่อยได้ปานใด ไม้มัน งวดนี้วางลายนอนเลย <laughs> งวดก่อนลายตั้ง อันนี้คือลายนอน ลองเบิ่งว่าลายนอนลายตั้งมันสิอันใดติดง่ายกว่ากัน ก็คือว่าติดง่าย ติดง่ายพอปานกัน อันนี้ก็ติดง่ายอยู่ มื้อวานก็จุดไปเทื่อหนึ่งแล้ว แต่มื้อคืนบ่ได้มาจูไฟต่อเนื่อง มันเลยบ่ติด ก็เลยมาจูตอน